สวัสดีทุกคนกันด้วยและนี่ก็คือฟาร์มโทเทมนะครับผม ฟาร์ม raid นั่นเองนะครับผม วิธีนี้เนี่ยก็คือน้ำยาขวดใหญ่1ขวดที่ลองลดทอน น้ำยาขวดใหญ่1ขวดนะครับผมจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับของน้ำยาขวดใหญ่1ขวดมีอะไรก็ให้นึกถึงเรา WangZiJao นะมีอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมและนี่คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์ม raid นะครับผม ใน Minecraft Java นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้ทุกคนนะครับหา Villager มา ปึ๊บนะครับให้ Villager อยู่ในเรือนะประมาณนี้แล้วเรากด ESC Option นะครับผมแล้วก็ตรงคำว่า Video Setting นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็น8 chunk นะครับไม่ว่าเท่าไหร่ก็เถอะเปลี่ยนเป็น8 chunk ก่อนนะครับผม เพื่ออะไรใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะได้ไปสถานที่ที่เรียกว่า นะครับ กลางทะเล จริงๆนะครับเราไม่ต้องไปนั่งนับบล็อกนะประมาณนี้ เราขับเรือมาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับให้เราหยุดเรือได้เลยครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย เรารอบๆเราเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไม่มีภูเขาพวกนี้ก็โอเคครับพอไม่มีภูเขาเรียบร้อยถ้าเกิดว่าคอมใครช้าหรือเหมือนผมอย่างเงี้ยเราก็ลด การ render chunk ลงมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าเราได้เลขเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับผม ให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมให้มาถึงผิวน้ำนะครับถ้าเกิดใครไม่มีก็ลงไปจากข้างล่างขึ้นมาหรือว่าใช้จำพวกแบบผักตบชวาพวกนี้นะครับมาวางไว้ได้นะครับผมเป็นพื้น พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ให้เรานับไป1 2 3นะครับให้เราสร้างเป็น3คูณ3นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ3คูณ3พอ3คูณ3แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยวางเชนนะครับไป2อัน1 2ข้างหลังนี้เรากดชิปคลิกขวานะ แล้ว ตรงนี้เรากดชิปคลิกขวาเหมือนกันนะครับผมข้างหลังนี้เราก็วางเป็นเชนวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้ พอได้อย่างนี้ปุ๊บบล็อกข้างๆเราก็วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะแล้วก็ข้างๆนี้เราก็วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้ตรงนี้เปิดไม่ได้ใช่ปะยังไม่ต้องสนใจมันก่อนนะครับ เราวางกันไป27บล็อกนะครับตอนนี้1 2 3 4 5 26 27นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็วางขึ้นไป27บล็อกแล้วประมาณนี้ให้เราเนี่ยทำการวาง4อันได้เลยนะครับผม4ช่อง ประมาณนี้นะ4ช่อง นะครับต่อไปเนี่ยเราก็มาอยู่บนนี้ใช่ปะ ให้เรากด F3 ขึ้นมานะครับผมทุกคนจะเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมให้ผมที่ผมไว้แดงๆครับให้เราหันหน้าไปทางนี้นะครับ นี่ทางนี้ให้มันเป็นตัว S O U T H นะครับผม ประมาณนี้นะ หันหน้าทางเดียวกันแล้วใช่ปะ เรากด F3 ออกได้เลย นะครับ ทางนี้คือทางที่เราหันไปใช่ปะ ให้เราวางออกไป6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วให้เรานะกด F3 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ หันไปทางนี้ทาง S นะครับผมเราหันเห็นลูกศรสีแดงๆนี่ปะ เราก็หันไปฝั่งซ้ายดูนะครับมันต้องเป็นทางนี้นะครับ ทางนี้เห็นปะ E A S T นะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเรา ให้เราเนี่ยทำการวางไป2บล็อกนะครับ1 2นะครับกด F3 ต้องชัวร์นะเป็นทิศนี้ประมาณนี้แล้วก็ วางบล็อกได้เลย นี่นะครับเป็นทางเฉยๆ ต่อไปเนี่ยด้านหน้านี้ให้เราวางเป็น trapdoor นะครับ1อันวางไว้ ต่อไปเนี่ยวางบล็อกอะไรก็ได้1อัน trapdoor 1อันเปิดนะครับผมแล้วทุบบล็อกทิ้ง ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับวางบล็อกอะไรก็ได้กด shift ที่ขวา1นะครับออกไปอย่างนี้นะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ วางมาเรื่อยๆเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บ นะครับจนสุดนี้นะครับเลยออกมา1อัน แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ มาเรื่อยๆเลย นะครับมันจะชนอย่างนี้พอดีนะครับ เหมือนสร้างรั้วให้มันประมาณนี้นะ โอ้โหมาหัวมาหัว เอาละครับเรามาฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ เราทำการวางเตียงตรงนี้นะครับ1อันนี่ประมาณนี้เห็นปะ แล้วก็ วนกลับมาฝั่งนี้ ปึ๊บนะครับวางเตียงอีก1อันหนึ่ง แล้วให้เราเนี่ยวาง นี่ป้ายนะครับ ซิงค์1อัน แล้วก็ตรงมุมนี้อีก1อันนะครับผมเป็น2อัน จะได้เป็นประมาณนี้เลย แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางกดชิปคลิกขวาตรงนี้1อันนะครับเพื่อที่เราจะได้วางเป็นลาวาบนนี้นะครับกดชิปคลิกขวาตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าระวังนะ ตรงนี้เนี่ยบางทีอาจจะไหม้ได้นะครับผม ด้านบนลาวานะครับให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ด้านบนลาวา1อัน ประมาณนี้นะ แต่ว่า มันบล็อกที่ผมต้องการมันไม่ได้เว้ย เดี๋ยว ประมาณนี้ มันไม่ไหม้นะตรงนี้ต้องเอาเป็นบล็อกหินนะตรงนี้ และขอบนี้นะครับตรงทางเดินนี้ให้เราวางเป็น button นะครับ วางไปเลย ชึบประมาณนี้นะครับมันจะได้ไม่มาเกิดตรงนี้ แล้วต่อไปนะครับผมให้เราชึบ วาง button ตรงนี้1อันนะครับ ต่อไปด้านข้างนี้ผมเปลี่ยน trapdoor เป็นสีนี้นะมองเนี่ยครับเราวางอย่างนี้ นะครับ วางเว้นกัน แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับแล้วก็วางเว้น1อัน วางเรื่อยๆ ชึบประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมวางเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากลับลงมาข้างล่างนี้นะครับ ว้าวลึกจัง นะครับผมตรงนี้เราเนี่ยทำการวาง button เหมือนกันอย่างนี้นะครับส่วนด้านข้างนี้ เราทุบทิ้งไป2บล็อกนะครับผมนี่จะได้เป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ปะให้เราเนี่ยทำการ วาง slab มา1อันนะครับผมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบให้มันสวยหน่อยนะ ผมแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นกระจกอย่างนี้ เอาละครับผมก็เปลี่ยนตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อใครอยากให้สวยนะ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ต่อไปนะครับผมให้เรามาตรงนี้ครับ มุมซ้ายมือเห็นปะตรงนี้ เราวางไป1บล็อก2บล็อกประมาณนี้นะครับผมแล้วเรากระโดดขึ้นไปปุ๊บ เราวางอีก5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5บล็อกที่6วางเป็นบาเรลนะครับ6ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางกระโดดกด shift ที่ขวาวางบล็อกดิน1อันนะครับ ประมาณนี้ แล้วด้านข้างนี้นะ ด้านข้างบล็อกดินเนี่ยเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้ไปนะครับในที่นี้บล็อกเป็น smooth block แหละจะได้เห็นนะครับผม ชื่อประมาณนี้นะ อย่าลืมทุบบล็อกดินทิ้งด้วยนะครับตรงนี้ต่อไปเนี่ย ให้เรานะครับทำเป็นทางเดินอย่างนี้ลงมาปุ๊บ เชิบ หันซ้ายหันขวาก็ได้ทางไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับทำเป็นทางเดินอย่างนี้ ชึบ นะลงมาอีกชั้นหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วเราเนี่ยขับเรือไป ชนตรงนี้เลยนะครับผมแล้วเราเนี่ยให้เราเนี่ยทำลายเรือนะครับผม ส่วน NPC เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ มันจะเดินขึ้นมาเองของมันเอง ชึบชึบ มันจะร่วงไปเองปึ๊บประมาณนี้นะครับผมพอมันร่วงไปเอง ด้านข้างนี้เราก็ทำลายทิ้งได้เลย ให้เราเนี่ยทำการปิดบล็อกมัน1อันนะครับผมแล้วอย่าลืมวาง button อย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิด นะครับผมต่อไปเนี่ยเราก็ทำลายบล็อกดินให้หมดเลย นะครับผมชึบประมาณนี้เลยแล้วเรา ทำลาย เอาละครับต่อไปนะครับทุกคน ให้เราเนี่ยเตรียมมานี่นะครับน้ำยาเลเวล5นะครับผมเลเวลอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเรายืนตรงนี้เลยแล้วเราก็ทำการกินน้ำยาปุ๊บ นะครับผมเดี๋ยวเรารอสักพักเดี๋ยวไอ้เจ้าตัว ต่างๆก็จะร่วงลงมานะครับผม เอาละครับผมตอนนี้มันก็ร่วงลงมาครับเราก็ทำการตีมัน ชึบประมาณนี้นะ ส่วนเจ้าตัวที่มันเป็นควายเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้นะไอตัวนั้น มันก็จะไม่ลงมานะครับผมในที่นี้เราจะได้แค่ของพวกนี้เลย อันนี้ยังเลทหนึ่งอยู่เลยนะเลยไม่ได้ของก็ค่อยๆรอกันไปครับ เอาละครับผมตอนนี้เนี่ยมันก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราได้ของมาเท่าไหร่กันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม โทเทมได้เยอะมากเลย นี่ก็คือของที่ได้นะครับจากน้ำยาเลเวล5 1ขวดนะครับผมจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บส่วนหลักๆทุกคนอยากได้ก็เนี่ยเป็นโทเทมนะครับ ได้8อันนะครับผมก็ ไม่มีแล้วนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม